สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำวิธีการใช้ตัวอุปกรณ์ DJI Osmo Plus นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำตัวแอป DJI GO นะครับว่ามีฟังก์ชันตัวไหนบ้างในการควบคุมตัว DJI Osmo Plus นะครับจะเป็นยังไงไปรับชมได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาในตัวแอปของ DJI GO ของ Osmo Plus แล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าต่างของตัวแอปนะครับ หน้าต่างของแอปประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ฟังก์ชันต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ สังเกตจากฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของการเปลี่ยนโหมดในการถ่ายภาพนะครับ ตอนนี้โหมดอยู่ที่โหมดภาพนิ่งนะครับ ถ้าผมต้องการปรับเปลี่ยนเป็น VO ผมก็แค่กดมาตรงนี้ครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะครับ ผมก็ จะไล่ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้เป็นฝั่งของ แสดงรายละเอียดของการปรับตั้งค่านะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดของ VO ก่อนนะ เดี๋ยว ผมจะสวิตช์ไปที่ ของภาพนิ่งนะครับ ข้างบนนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรง AF นี้คือเป็นระบบโฟกัสนะครับ ตอนนี้คือระบบโฟกัสของตัวกล้องก็คือโฟกัสแบบ Infinity อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว M ตัวนี้คือโหมดของการถ่ายภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมี Auto มี S และ M นะครับ Auto คืออะไร Auto คือกล้องจะปรับความ คมชัดหรือว่าค่าต่างๆให้เราหมดเลยนะครับ เช่น ISO Speed Shutter หรือค่า EV ค่า EV คืออะไร ค่า EV คือ Exposure Value นะครับ ก็คือปรับความไวแสงนะครับ ถ้าผมเลื่อนมาที่ตัว S ครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถปรับตัว Speed Shutter ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับโหมดของ EV ได้นะครับ ชดเชยแสงนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราปรับก็จะมีเสียงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ภาพก็จะสว่างขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หรือโหมด M โหมด M นี้เราจะสามารถเปลี่ยน ISO แล้วก็ Speed Shutter ได้นะครับ แต่ตรง EV นี้รู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ผมขอค้างไว้ที่ตัวของตัว M ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ จะให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ การตั้งค่าการถ่ายภาพนะครับ เช่นตอนนี้จะเป็นภาพของ ถ่าย1ครั้งถ่ายต่อเนื่องนะครับ ตั้งเวลาภาพพาโนรามาหรือว่าตัวนี้จะเป็นตัว Time Lapse นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตั้งค่าได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น VO แล้วครับ ตรงนี้จะเป็นอะไร ตรงนี้จะเป็นการถ่ายภาพปกติกับภาพ slow motion นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ ตัวต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผม เห็นไหมครับ ที่เราปรับเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นภาพธรรมดาก่อนนะครับ โอเค กลับมาแล้วนะครับ ตัวต่อมานี้ อันนี้จะเป็นการดูภาพนะครับ สมมุติว่าผมถ่ายรูปภาพนิ่งนะครับ ผมถ่ายแล้วใช่ไหมครับ ผมอยากดูว่าภาพนี้ มันมีอะไรบ้าง ผมก็กดตรงนี้ครับ เราก็จะสามารถดูภาพในตัวเมมของตัว กล้องได้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ ขอกด back กลับไปนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปบ้านนะครับ รูปบ้านตัวนี้คือการกลับไปที่ตัวแอปนะครับ เห็นไหมครับ กดคาเมล่าหนึ่งครั้ง ต่อมานะครับ เป็นรูปกล้องถ่ายภาพนะครับ ปุ๊บ อันนี้จะเป็นรูปแสดงรายละเอียดในการปรับตั้งค่าของภาพเรานะครับ เช่น ตอนนี้อยู่ในภาพนิ่งใช่ไหม เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวนี้ได้ เช่น Camera เช่น VO จะให้เป็น resolution เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เป็น 4K 2K ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ 1080 ตัวนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็น 1080 แล้วกัน ต่อมา format photo format นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถถ่าย RAW ได้นะครับ ภาพนิ่งที่เป็น JPEG ก็ได้ เป็นนามสกุลไฟล์นะครับ ทั้ง RAW หรือ RAW บวก JPEG ก็ได้นะครับ ต่อมา Color พวกนี้นะครับ เราก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ อาจจะเป็นภาพขาวดำ ภาพ D-Log นะครับ หรือภาพ normal นะครับ พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้มาตัวนี้เป็นตัวสไตล์นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับลึกๆนะครับ เช่นปรับ contrast exposure saturation นะครับ พวกนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็น white balance นะครับ ตัวนี้ก็มี white balance ให้เราเลือกนะครับ ทั้ง auto Sunday นะครับ ทั้งวันนะครับ ก็หรือตัวนี้จะเป็นตัวค่าปรับเคลวินก็ยังได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถปรับได้ครับ ผมขอเลือกเป็น auto ไว้ก่อนนะครับ ไม่ยากครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ เป็นรูปตารางนะครับ grid นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะส่วนมากผมจะไม่ใช้นะ ปรับมานะครับ ตัวนี้เป็น histogram นะครับ เป็นกราฟนะเห็นไหมครับ กราฟตรงนี้กราฟ ความสว่างของภาพหรือว่าค่าอะไรต่างๆ ซึ่งปกติผมไม่ใช้นะครับ Mic control ตัวนี้จะเป็นปรับความดังของตัวไมค์นะครับ ไมค์ต่างๆ ซึ่งส่วนมากผมจะถ่ายแค่ภาพไม่ได้เอาตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลนส์ตัวนี้ครับ เป็นเลนส์ calibrate นะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถ calibrate ตัวเลนส์ได้นะครับ จากตรงนี้ก็ประมาณนี้ ตัวต่อมานะครับ จะเห็นตัวเป็นรูปตัว gimbal ตัวนี้นะครับ เป็นรูปตัวนี้นะ กดเข้าไป ตัวนี้นะครับ gimbal จะเป็นโหมดในการที่ควบคุมตัวการสั่นต่างๆ เช่นตอนนี้อยู่ scene mode อยู่ที่เดินนะครับ เห็นไหมครับ มี spot คือวิ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็คือใส่อุปกรณ์พกพานะครับ ผมก็ใช้อุปกรณ์แค่โหมดที่เดินอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะ อันนี้ pan lock นะครับในนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ อันนี้ก็มานะครับตัว gimbal ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวในการเลือกว่าควบคุมตัว gimbal นะครับ ตัวนี้ scene mode ตัวนี้คือตอนนี้คือเราอยู่ในโหมดของเดินอยู่นะครับ ตัววิ่งครับ หรือว่าตัวใช้อุปกรณ์ ตัวนี้ก็คือง่ายๆ คือเมื่อเราเลือกโหมดใช่ไหมครับ ตัวของตัว white balance หรือว่าตัว balance มอเตอร์ก็จะทำงานหนักมากขึ้นนะครับ เพื่อให้เข้ากับโหมดที่เราถ่ายทำนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว pan lock นะครับ หรือว่าตัว recontrol นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ หรือเราอยากจะเซลฟี่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เรากดเซลฟี่กล้องก็จะกลับมาหาเรานะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ตัวนี้ set gimbal latitude นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับตัวต่อมาจะเป็นรูปเฟืองนะครับ ตัวนี้รูปเฟืองนะครับ มีอะไรมั่ง อันนี้จะเป็นการควบคุมในด้าน Advanced นะครับ เช่นตัวกล้องนะครับ เราจะเลือกโหมด VO ว่าตอนนี้เราจะเลือกเป็น MOV หรือ MP4 ก็ได้นะครับ หรือ VO Standard PAL NTSC ก็คือเลือกพื้นที่ภูมิภาคที่เราอยู่นะครับ เช่นประเทศตอนนี้ประเทศไทยเราใช้ระบบ PAL นะครับ เราก็เลือกเป็น PAL ส่วนถ้าเราไปที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลี เราก็เปลี่ยน NTSC นะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายไฟครับ กระแสไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเราประเทศไทยเราใช้กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ VO ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Image Ratio นะครับ มันจะมี 3:4 กับ 16:9 นะครับ ผมจะเลือกเป็น 16:9 เพราะว่าผมถ่าย VO นะครับ ต่อมา Time Lapse ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเลือกเป็น VO หรือเลือกเป็นภาพนิ่งนะครับ ไม่ยากครับ เลือก video ไว้นะครับ ต่อมาเป็น over exposure warning นะครับ ก็คือเปิดการแจ้งเตือนในกรณีที่แสง over นะครับ พวกนั้นนะครับ แล้วก็ไฟล์ index ต่างๆนะครับ เราก็เลือกจากตรงนี้ หรือว่าเราต้องการ reset กล้องให้เหมือนค่าโรงงานก็จากตรงนี้นะครับ ตัวต่อมาตัวเป็นตัว gimbal นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเกี่ยวกับการควบคุมตัว gimbal ทั้งหมดนะครับ เช่นเราอยากให้ gimbal นี้เคลื่อนที่แบบ เร็วช้า slow ก็เลือกได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว Advanced นะครับ เช่น Calibrate อะไรต่างๆของตัวกล้องนะครับ ก็เลือกจากตรงนี้นะครับ หรือว่าควบคุมจอยสติ๊ก อยากให้มันฟรี หรืออยากให้ควบคุมโดยจอยสติ๊กก็เลือกได้นะครับ ผมเลือกจอยสติ๊กนะ ตัวนี้ต่างๆในการ pan ได้อย่างอิสระ หรือทิวได้อย่างอิสระ ตัวนี้ก็ได้นะครับก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ ตัวประมาณ general นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Wi-Fi setting นะครับ ว่าเราจะตั้งค่าอะไรยังไงต่อนะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟล์ video cache นะครับ หมายถึงว่าเวลาเราถ่ายไปสักพักมันจะมีเริ่มมีไฟล์ขยะนะครับ เราก็สามารถลบจากตรงนี้ได้ หรือเราจะตั้งให้มันลบเมื่อถึง2กิกก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ต่อมาก็เป็นการ format card ครับ ตัวนี้ format card นะครับ แล้วก็ format จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ about ต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ผมลืมบอกฝั่งนี้นะ ตรงนี้นะครับ ไอตัว T กับตัว W นี้อะไร คือการซูมครับ สมมติว่าผมถ่ายโอนะ กดถ่ายโอหนึ่งครั้ง ปึ้ง ถ้าผมต้องการซูมผมก็มากดที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆซูมเข้าไป หรือกดออกครับ เป็นนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำตัวแอป DJI GO นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเนื้อหาด้านไหน อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ